สวัสดีครับ สวัสดีครับ มาพบกับผมโบ๊ทโอฮาน่าพระเครื่องเช่นเคยนะครับ โบ๊ท โอฮาน่าพระเครื่องครับทุกท่านนะครับ ให้เช่าบูชาพระเครื่องพญาเต่าเรือนของหลวงปู่หลิวปันนโกนะครับนะพระเครื่องพญาเต่าเรือนของหลวงปู่หลิวทุกองค์ที่ปล่อยให้เช่าบูชานะครับ รับประกันพระแท้ตลอดชีพเสมอนะครับนะสนใจเช่าบูชา ศูนย์ เก้า สอง สี่ หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า แปด แปด ครับนะฮะวันนี้นะครับจะมาไลฟ์ให้ชมนะเปิดให้เช่าบูชานะฮะเป็นพญาเต่าเรือนนะครับ พระเครื่องที่อยู่ในกล่องนะฮะที่แท้และทันหลวงปู่หลิวนะครับนะครับอ่ะมาทีละแถวทีละรุ่น นะครับ อ่ะองค์นี้กล่องนี้ก่อนเลยครับ งานปิดทองฝังลูกนิมิตรุ่นหน้ากล่องเขียนว่าเฮงกับเฮงนะหลวงปู่หลิวปลุกเสกปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ณ วัดไซทองพัฒนา รุ่นเฮงกับเฮงนะครับแต่ชื่อที่อยู่ในองค์พญาเต่าเรือน ชื่อว่าเฮงแสนเฮงนะครับนะจริงๆนะเขาเรียกว่าเฮงแสนเฮงนะครับแต่หน้ากล่องนะฮะหน้ากล่องต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับหน้ากล่องเขาเขียนว่าเฮงกับเฮงครับ นะครับ นี่ครับองค์นี้นะครับ ชื่อว่ารุ่นเฮงแสนเฮงพิมพ์เจ้าทรัพย์พิมพ์เจ้าทรัพย์ ใบหน้าของพระสังกัจจายจะอ้วนกลมพุงจะใหญ่นะครับดูองค์พระจะใหญ่กว่าต่อโค้ดนะครับเก้านะครับต่อโค้ดเลขเก้าไทยนะด้านหน้าคมๆเลยนะครับพร้อมกล่องเดิมๆครับ นะครับเดี๋ยวนะขออนุญาตสักครู่นะครับ นี่ครับ นะฮะเดิมๆครับพร้อมกล่องเดิมๆเลยสวยสมบูรณ์มากๆครับทุกท่านนะครับต่อโค้ดนิยมด้วยครับนะก็จะหายากขึ้นไปอีกครับ ดูจมูกโด่งนิ้วครบผิวแดงสวยสมบูรณ์มากครับเฮงแสนเฮงครับนี่ครับเฮงแสนเฮงพิมพ์เจ้าทรัพย์นะครับหลวงพ่อหลิวหรือหลวงปู่หลิวปันนโกสร้างปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ครับนะองค์นี้ตั้งราคาเสนอราคากันไว้ที่นะครับ หกพันแปดร้อย บาทนะครับ หกพันแปดร้อย บาทนะครับนะท่านไหนสนใจติดต่อสอบถามเช่าบูชาได้ครับพร้อมกล่องเดิมๆครับทุกท่าน นะพระสวยสมบูรณ์ต่อโค้ดนิยมหายากครับ นะพิมพ์เจ้าทรัพย์เฮงแสนเฮงองค์แรกนะครับ อ่ะ ต่อไป นะครับ นะครับรุ่นเฮงแสนเฮงจบไปเรียบร้อยนะครับต่อไป องค์นี้นะครับ องค์นี้เป็นพระเนื้อผงครับอยู่ในกล่องเดิมๆเลยครับทุกท่านอยู่ในกล่องเดิมๆครับ นะเจ้าของเก็บดีครับเก็บแบบคว่ำหน้าลงไปในเนื้อกำมะหยี่ถูกต้องครับ กำมะหยี่จะนิ่มครับหน้าพระจะไม่เสียครับนี่ครับสวยสมบูรณ์มากนะครับ นะฮะองค์นี้คือพระเนื้อผงพุทธคุณนะฮะหลวงปู่หลิว นะฮะจะสร้างไว้ในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบหกครับรุ่นแซยิดนะครับรวยรวยรวยนะแซยิดรวยรวยรวย จัดสร้างและปลุกเสกพร้อมกับพญาเต่าเรือนรุ่นรวยรวยครับด้านหลังนี่ครับด้านหลังนี่เป็นด้านหลังของพญาเต่าเรือนรุ่นรวยรวยครับนะรูปทรงรูปลักษณ์นี่คือรุ่นรวยรวยรวยปีสามหกครับรุ่นแซยิดรวยรวยรวยปีสามหกนะปกติผมเปิดให้เช่าบูชาอยู่ สองพันห้าร้อย บาทครับนะ สองพันห้าร้อย บาทนะใครพบเห็นคลิปนี้นะครับผมให้ราคาพิเศษนะครับเพียง หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้นครับแซยิดรวยรวยรวยปีสามหกครับรับประกันพระแท้และทันหลวงปู่หลิวพร้อมกล่องเดิมๆด้วยจ้ะพร้อมกล่องเดิมๆด้วยจ้ะนะครับทักก่อนได้ก่อนนะครับนะฮะ ต่อไป องค์นี้นะฮะหน้ากล่องเขียนว่านะครับ รูปเหมือนใบโพหลวงพ่อหลิวรุ่นล่มโพทองถูกต้องครับนะรุ่นล่มโพทองครับนะสร้างเนื้อเดียวครับเนื้อนวะโลหะครับรุ่นล่มโพทองนะครับหล่อโบราณนะครับ รูปเหมือนใบโพรุ่นแรกดูสิครับสวยมากเนื้อนวะโลหะครับ โอ้โห ประกายทองเต็มองค์เลยครับเนื้อนวะโลหะครับแก่ทองครับ นะสร้างปี สองพันห้าร้อย นี่ครับสามสิบสี่ครับสองห้าสามสี่ ต่อโค้ดนี่ครับคมๆลึกๆนะครับ นะฮะถือเป็นหล่อโบราณรูปเหมือนใบโพรุ่นแรกครับปีสามสี่เนื้อนวะโลหะแก่ทองนะครับพร้อมกล่องเดิมๆจ้ะพร้อมกล่องเดิมๆนะครับ นะฮะสร้างไว้เพียง หนึ่งพัน องค์เท่านั้นครับพี่ๆนะครับองค์นี้ตั้งราคาไว้ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทครับนะฮะ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทใครพบเจอคลิปนี้นะครับผมลดให้ทันทีเหลือ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะครับนะนี่คือหนึ่งใน หนึ่งพัน องค์นะฮะพระที่สร้างน้อยครับนะครับรูปเหมือนใบโพหล่อโบราณรุ่นแรกครับเนื้อนวะแก่ทองพร้อมกล่องเดิมครับ สวยมากนะครับ ต่อไป นะครับแถวอีกแถวนะจ๊ะนะครับโอ้หน้ากล่องเขียนว่ารุ่นเจ้าสัวครับ รุ่นเจ้าสัวอ่ะรุ่นเจ้าสัวก่อนละกัน นี่ครับหน้ากล่องเขียนว่า หลวงพ่อหลิวปันนโกรุ่นเจ้าสัวนะครับรุ่นเจ้าสัว รุ่นเจ้าสัวเนี่ยหลวงปู่หลิวนะครับนะ ผมจะขอเรียกนามหลวงปู่หลิวนะครับไม่ใช่ขอเรียกหลวงพ่อนะครับขอเรียกเป็นหลวงปู่แล้วกันนะครับนะหลวงปู่หลิวท่านจัดสร้างไว้ในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบแปดครับทุกท่านสองห้าสามแปดครับ นะฮะ ขออนุญาตใช้คัตเตอร์นะครับเนี่ยไปที่ข้างกล่องนะนะครับโอ้โหผิวนะครับแดงอมม่วงเลยครับสวยสมบูรณ์มากพร้อมกล่องเดิมๆเลยครับทุกท่าน เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะครับ ฟิตหน่อยนะครับ <laughs> นี่ครับ พร้อมกล่องเดิมครับ นะฮะ ผิวนะครับแดงอมม่วงเลยครับดูครับ นะฮะ นี่ครับจมูกโด่งนิ้วครบครับรุ่นเจ้าสัวนะครับท่านสร้างไว้ในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบแปดครับนะแยกบล็อกกันหลายบล็อกมากนะแต่องค์นี้นะบอกไว้ก่อนเลยว่าเป็นบล็อกจอขีดครับคำว่ารุ่นเจ้าสัว นะจอขีดสอขีดเห็นไหมครับ จอจานมีขีดสอเสือมีขีดครับจอขีดสอขีดครับเดี๋ยวนะผมจะลงกล้องให้ชม นะครับ นะฮะเป็นต้องบอกว่าเป็นบล็อกที่เขานิยมกันครับจอจานมีขีดเห็นไหมครับ สอเสือมีขีดเห็นไหมครับ นะ คำว่าเจ้าคำว่าสัวนะครับจอขีดสอขีดนี่ครับนิยมมากครับนะสองบล็อกในองค์เดียวครับ นะสองบล็อกในองค์เดียวกันนะครับสวยสมบูรณ์มากครับ นะฮะ พลิกมาด้านหลังตอกโค้ดคมชัดลึกครับ ตอกโค้ดคมชัดลึกพื้นผิวเหรียญที่หู ด้านหลังเรียบเนียนตึงเลขสามสวยนะครับ ตอกโค้ดคมๆนะครับพร้อมกล่องเดิมๆจมูกโด่งนิ้วครบนะครับปกติผมเปิดให้เช่าบูชาบล็อกนิยมหายากๆอย่างนี้อยู่ที่ สี่พันห้าร้อย ถึง ห้าพัน นะครับนะและองค์นี้มีกล่องด้วยครับเดิมๆมีกล่องด้วยนะครับแต่ใครพบเจอคลิปนี้ทักทายผมได้เลยครับผมลดให้เหลือเพียง สามพันห้าร้อย บาทเท่านั้นครับรุ่นเจ้าสัวครับชื่อดีเป็นมงคลนะครับชื่อดีเป็นมงคลนิยมแต่ไหนแต่ไรครับรุ่นนี้นะครับ นะฮะ รุ่นเจ้าสัวบล็อกจอขีดสอขีดครับสวยสมบูรณ์มากพร้อมกล่องเดิมๆเลยนะครับ นะฮะนี่ครับ ต่อไปกล่องนี้นะครับ หลวงพ่อหลิววัดไร่แตงทองรุ่นพิเศษบูรณะพระราชวังสนามจันทร์ปีสามแปดครับ รุ่นพิเศษบูรณะพระราชวังสนามจันทร์ปีสามแปดนี่ครับอลามดุจดั่งทองคำครับทุกท่านนะครับ นานๆจะมีสวยๆเข้ามาแบบนี้สักองค์นะครับ จะมีสวยๆแบบนี้เข้ามาสักองค์นะครับ นะครับต้องบอกเลยว่านะครับ เนื้อทองฝาบาทนะครับ ดุจดั่งเนื้อทองคำเลยครับประกายนะครับประกายน้ำทองนี่สวยมากนะครับ ดูสิครับ ด้านหลังนะครับ เป็นนะฮะ ยันพญาเต่าเรือนตอกโค้ดคมๆนะครับ หล่อโบราณรุ่นพิเศษบูรณะพระราชวังสนามจันทร์นะครับ นะสร้างขึ้นในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบแปดดูฮะจมูกโด่งนิ้วครบสวยนะครับ พร้อมกล่องเดิมๆปกติผมเปิดให้เช่าบูชาพร้อมกล่องสวยๆแบบนี้นะอยู่ประมาณ สี่พัน สี่พันห้าร้อย ครับ แต่ใครพบเจอคลิปนี้นะครับผมลดราคาพิเศษให้เหลือเพียง สามพันสองร้อย บาทเท่านั้นครับ สามพันสองร้อย บาทพร้อมรับประกันพระแท้ตลอดชีพนะฮะและก็ฟรีค่าจัดส่งตลอด นะฮะทุกรายการนะครับ นะฮะฟรีค่าจัดส่งทั่วประเทศครับสวยสมบูรณ์มากๆนะทุกท่าน นะครับ ต่อไป มา แถวนี้ต่อครับ วันนี้จะพูดแต่พระมีกล่องเท่านั้นนะฮะ อันนี้กล่องไม่ใช่ของเขานะ อ๋อ องค์นี้นะครับไม่มีกล่องนะครับไม่มีกล่องนะครับเขาเรียกว่าเนื้อผงอลือลั่นครับรุ่นนี้คือเนื้อผงอลือลั่นครับนะไม่ว่าจะโชคลาภเมตตาแคล้วคลาดค้าขายดีเป็นเลิศครับเนื้อผงอลือลั่นครับพญาเต่าเรือนนะฮะ ฉลองอายุครบเก้าสิบปีนะสร้างขึ้นในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบแปดครับทุกท่าน ดูครับจมูกสวยนิ้วสวยเลยครับ นะครับ นะพญาเต่าเรือนเนื้อผงพุทธคุณนี่ครับปั๊มโค้ดเป็นรูปนะเต่าตรงนี้ฮะจางๆหน่อยแล้วครับแต่ยังยังคงเห็นนะครับนะครับด้านหลังนี่ครับ กดแน่นครับคมชัดสวยสมบูรณ์ครับนี่ สวยๆเลยนะครับเนื้อผงอลือลั่นปกติเปิดให้เช่าบูชาอยู่ สามพัน สามพันห้าร้อย ครับ ใครพบเจอคลิปนี้ผมเปิดแบ่งให้เช่าบูชาเพียง สองพัน บาทเท่านั้นครับ หายากมากนะครับสวยๆสมบูรณ์แบบนี้นะครับ สองพัน บาทเท่านั้นนะครับทักก่อนให้ก่อนนะครับ เนื้อผงอลือลั่นครับนานๆจะเจอสักองค์นะครับ สวยๆแบบนี้ ต่อไป หน้ากล่องเขียนว่าหลวงปู่หลิวรุ่นเสาห้านะครับวัดหนองอ้อโพธารามในปีสี่สามนะครับ ปีสี่สามโอ้โหนี่คือเนื้อนวะโลหะครับ นี่คือเนื้อนวะโลหะครับ นะ รุ่นนะครับ เหรียญหลวงปู่หลิวรุ่นเสาห้ามหาทรัพย์เนื้อนวะโลหะครับ พิมพ์ใหญ่ครับดูสิครับต่อโค้ดคมๆครับ นะเหรียญหลวงปู่หลิวนะนั่งเต่านะครับ รุ่นเสาห้ามหาทรัพย์ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสามเนื้อนวะโลหะครับ นะ พิมพ์ใหญ่นะปกติผมเปิดให้เช่าบูชาอยู่ สี่พัน ถึง ห้าพัน บาทครับแต่ใครพบเจอคลิปนี้นะครับผมลดราคาให้เหลือเพียงนะครับเนื้อนวะเนี่ยนะครับ สามพันสองร้อย บาทเท่านั้นครับฟรีค่าจัดส่งด้วยนะครับรุ่นเสาห้ามหาทรัพย์ครับชื่อดีเป็นมงคลครับนะปลุกเสกในพิธีเสาห้ามหาเศรษฐีครับ นะฮะ ต่อไปอีกองค์หนึ่งนะครับ กำมะหยี่คนละสีครับ อ๋อนี่คือเนื้อทองฝาบาทครับทุกท่าน นะรุ่นเดียวกันครับรุ่นเสาห้ามหาทรัพย์นะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสามเนื้อทองฝาบาทดูอลามมากอลามสวยมากครับ นะครับ ดูสิครับ ปกตินะครับเปิดให้เช่าบูชาอยู่ สองพัน ถึง สองพันห้าร้อย ครับ นะรุ่นเสาห้ามหาทรัพย์ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม สวยมากครับ นะฮะวันนี้นะสวยๆเดิมๆพร้อมกล่องนี้เปิดแบ่งให้เช่าบูชาเพียงนะครับ เพียง หนึ่งพันแปดร้อย บาทเท่านั้นนะครับใครทักก่อนให้ก่อนนะครับ หนึ่งพันแปดร้อย บาทเท่านั้นครับพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่ครับมีเนื้อนวะเนื้อทองฝาบาทนะครับ นี่ สวยมากสวยมากครับ ต่อไป อีกแถวครับ รุ่นนะครับ รวยไม่จนวัดโลกานุเคราะห์สัมพันธวงศ์กทมปีสามแปด รุ่นนี้ครับชื่อว่ารุ่นรวยไม่จนครับหลวงปู่หลิวนะฮะจัดสร้างที่วัดไซทองพัฒนาจังหวัดกาญจนบุรีครับ นะและก็ปลุกเสกอีกหนึ่งวาระที่วัดโลกานุเคราะห์สัมพันธวงศ์ก่อนจะนะครับ มอบให้กับวัดโลกานุเคราะห์สัมพันธวงศ์นะครับท่านมีจิตเมตตามากนำเงินนำปัจจัยนะครับ ที่ได้จากการนะครับสร้างพระยาเต่าเรือนรุ่นนี้ครับรุ่นรวยไม่จนครับ นะฮะ มอบให้กับวัดโลกานุเคราะห์สัมพันธวงศ์ในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบแปดตอนนั้นท่านเป็นเจ้าอาวาส วัดไซทองพัฒนาจังหวัดกาญจนบุรีครับเนื้อเงิน จัดสร้างไว้เพียง ห้าพัน องค์ครับ นี่คือหนึ่งใน ห้าพัน องค์สวยสมบูรณ์มากๆครับเนื้อเงินนั้นหนาเลยครับดูสิครับ ห่วงใหญ่ๆครับรุ่นนี้ห่วงก็จะใหญ่นะครับ นี่ครับวัดไซทองนะครับรวยไม่จนปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ครับ ปกติผมเปิดให้เช่าบูชาอยู่ หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งหมื่นสามพัน บาทครับ แต่วันนี้สวยๆเดิมๆพร้อมกล่องนะครับพร้อมกล่องใครพบเจอคลิปนี้นะครับผมลดราคาให้เป็นพิเศษนะครับลดเหลือเพียงองค์ละนะครับ แปดพันห้าร้อย บาทเท่านั้นครับจาก หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งหมื่นสามพัน ลดเหลือ แปดพันห้าร้อย บาทเท่านั้นครับสวยๆเดิมๆพร้อมกล่องจ้ะ นะครับ สวยๆเดิมๆพร้อมกล่องครับห่วงเดิมผิวเดิมกล่องเดิมครับ งดงามมากนับวันยิ่งหายากครับนี่คือหนึ่งใน ห้าพัน องค์นะครับ นะครับเขาเลี่ยมทองกันนะเลี่ยมทองแล้วก็เปิดให้ให้ซื้อเบอร์ทองกันครับเบอร์ละสองร้อยห้าสิบนะถึงสามร้อยบาทเลยเชียวนะครับแต่นี่ผมแบ่งเพียง แปดพันห้าร้อย บาทพร้อมกล่องด้วยนะครับสวยมากนะรวยไม่จนครับใครอยากรวยไม่จนจัดไปนะครับ ต่อไป รุ่นอะไรอ๋อ องค์นี้นะครับ นะพญาเต่าเรือนนะครับ รุ่นพุทธคุณหลวงปู่หลิวครับพร้อมกล่องเลยนะฮะ นะรุ่นพุทธคุณหลวงปู่หลิวครับ นะนี่ครับพญาเต่าเรือนรุ่นพุทธคุณหลวงปู่หลิวเนื้อทองแดงครับฉลองอายุครบแปดสิบห้าปีนะครับ นะฮะ รุ่นพุทธคุณหลวงปู่หลิว นะครับ ด้านหลังเป็นยันมหาลาภมหาโชคครับ นะจัดสร้างขึ้นในปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสองครับ นะฮะ ปกตินะครับผมเปิดให้เช่าบูชาองค์เปล่าๆแบบไม่มีกล่องนะอยู่ที่ สองพัน ถึง สองพันห้าร้อย บาทนะครับ สองพัน ถึง สองพันห้าร้อย บาท วันนี้นะฮะใครพบเจอคลิปนี้นะครับ ผมแบ่งปันให้ในราคาพิเศษนะครับพร้อมกล่องเดิมๆนะครับนะปี สี่สิบสองนะครับรับประกันพระแท้และทันหลวงปู่หลิวนะครับนะพร้อมกล่องเดิมๆนะครับ นะฮะพร้อมกล่องเดิมๆแบบนี้นะครับ แบ่งให้เพียง หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับนะรับประกันพระแท้และทันหลวงปู่หลิวด้วยครับนะต่อไปครับ อ๋อนี่ก็รุ่นเจ้าสัวอีกองค์นะครับ โอ้องค์นี้ออกแดงแป๊ดเลยครับพี่ๆครับนะรุ่นเจ้าสัวองค์นี้นะ นะครับ เปิดราคาไว้เลยครับความสวยแบบนี้นะครับ สามพันห้าร้อย บาทครับรุ่นเจ้าสัวนะฮะใครอยากเป็นเจ้าสัวชนะสี่ชนะสี่นะครับจัดไปนะครับนะหลวงปู่หลิวสร้างขึ้นในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบแปดครับนะพร้อมกล่องสวยๆแดงๆครับแดงแป๊ดเลยครับนะปกติ สี่พันห้าร้อย ถึง ห้าพัน ครับสวยๆแดงๆแบบมีกล่องแบบนี้นะครับ วันนี้ลดให้เหลือเพียง สามพันห้าร้อย บาทเท่านั้นครับ ใครอยากเป็นเจ้าสัวนะครับงวดนี้จัดไปครับนะสวยมากครับ นะ โอเค พระที่มีกล่อง วันนี้นะครับพูดถึงพระมีกล่องนะครับพระมีกล่อง นะครับโอเคครับ นี่ครับทุกท่านผมโบ๊ทโอฮาน่าพระเครื่องนะครับพระเครื่องทุกองค์นะครับ นะครับผมรับประกันพระแท้ตลอดชีพเสมอนะครับสนใจเช่าบูชา ศูนย์ เก้า สอง สี่ หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า แปด แปด ครับ นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับถ้าท่านไหนไม่ชอบกดเลื่อนผ่านเลยครับแต่ถ้าท่านไหนชอบนะครับอยากจะชมพระเครื่องพญาเต่าเรือนของหลวงปู่หลิวอีกหลายๆรุ่นฝากกดติดตามด้วยครับนะฮะไม่เช่าไม่ว่ากันครับนะไม่เช่าไม่ว่ากันครับไม่ต้องซีเรียสครับพี่ๆนะครับสวัสดีครับ